ฮัลโหลครับ กำลังเก็บของอยู่อะครับ ใช่เก็บของกลับบ้านนั่นแหละ อืม เอากลับไปไม่เยอะหรอกครับ ของที่บ้านก็น่าจะใส่ได้อยู่นะ อืม โหมาไม่กี่ปีเอง ตัวไม่ได้ใหญ่ขึ้นหรอก ได้ครับ อ๋อแม่ไม่ต้องคิดถึงหรอก เดี๋ยวก็เจอกันแล้ว ครับ ได้เดี๋ยวรีบกลับไปครับ โอเคเดี๋ยวเก็บของก่อนครับ เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวโทรหา ครับ ครับสวัสดีครับ
ผมเคยสงสัยว่าการที่เราเลือกพูดหรือไม่พูดสิ่งที่อยู่ข้างในออกไป มันจะมีผลต่างกันมากแค่ไหน เพราะสุดท้าย เราก็คงไม่สามารถย้อนกลับไปเพื่อหาคำตอบได้
ตรงไหนที่เรียกว่าเสร็จ
นี่ไง เสร็จแล้วเนี่ย
ข้างหน้าอย่างเงี้ยนะ
ผมรู้จักกับชามาตั้งแต่เด็กๆ
ทำกี่รอบ
บ้านมันอยู่ใกล้ผมนิดเดียว และแม่มันก็เป็นครูสอนดนตรีด้วย
แล้วเนี่ย กี่รอบก็เนี่ยทำได้แค่เนี้ย
ผมก็เลยชอบให้มันสอนกีตาร์ให้ผม
ไม่เสร็จ เอามาให้ดูก่อนเย็นนี้ด้วย
ตอนเด็กๆแม่ชอบให้ผมเดินไปส่งมันที่บ้าน เวลามันมาซื้อของนะผมไม่ชอบเลย มันจ้องจะแกล้งผมตลอดเวลา จนผมคิดว่า
มองอะไร หน้าฉันมีอะไรคิ้ว
มันไม่เหมือนเด็กผู้หญิงเอาซะเลย ไม่มีนี่
ใช่เหรอเห็นมองซะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ตีนกาเต็มเลย
อื
โอ้แต่เพราะผมกวนตีนแบบนี้มั้งถึงโดนมันด่าตลอดเวลา
ม อ่ะ ทำต่อด้วย นี่นะถ้าแกเล่นเก่งใช่ปะก็จะมาเล่นให้ฉันฟัง มีเพลงอยากฟังเยอะแยะเลย
เก่งแกก็เล่นเองดิ
เล่นเองกับฟังคนอื่นเล่นมันเหมือนกัน
นายโยงซื้อของหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อ้าวนึกว่าใครมาไงเนี่ยนึกว่าตายไปแล้ว
ไม่เจอกันตั้งนานทักกันอย่างนี้เลยเนาะ
แล้วเป็นไงมั่งกินอะไรมายัง
ยังเลยครับ
แล้วเข้าบ้านมายังไงอะลูก
นั่งมอไซค์ที่บขสเข้ามาแม่
แล้วจะมาอยู่สักกี่วันเนี่ย
สักพักหนึ่งครับยังไม่อยากทำงานเลยแม่
งั้นก็มาอยู่ช่วยแม่ขายของเลยไหม
ขายที่นี่เหรอครับ
เออ
โอ้ เจ๊งพอดีแม่ร้านเนี้ย
รู้ตัวเนาะ
เออแม่ล็อกห้องปะเนี่ย
ไม่ได้ล็อกเพราะแม่เพิ่งไปทำความสะอาดให้อ่ะ
แล้วหยิบอะไรไปป่ะ
ไม่ได้หยิบเลยไปไปเอาของไปเก็บไป เออนี่เมื่อวันก่อนแม่เจอชามด้วยนะ แต่เขาคงกลับไปแล้วล่ะ
อ่ะ
อ้าว พี่กีตาร์ให้ทำไมอ่ะ
อันเก่าหัวมันทู่หมดแล้วขว้างทิ้งไปเถอะ
เฮ้ยทู่แต่มันก็ยังใช้ได้
จะเอาปะ
เอาของฟรีเอา อันเก่าก็ซื้อให้อันใหม่ก็ซื้อให้ใจดีจุงเบย
มันเยินขนาดนั้นแล้วอ่ะเปลี่ยนบ้างเหอะแค่ปีกเอง
โอ้รวยด้วยรวย อ้าวแล้วนี้กลับบ้านด้วยกันปะเนี่ย
ไม่อ่ะกลับไปก่อนเลย
นั่นไงไปไหนวะ
ไม่ยุ่งสักเรื่องอ่ะจะตายปะ
พูดงี้ไปกับหนุ่มชัวร์
ไปแล้วไว้เจอกัน
อ้าวไปจริงเหรอ
หูยความรักดีจ้า
อะไรของพวกมึง
ก็นี่ไงไปต่อหน้าต่อตาเลย กูว่านะเว้ย ไปอย่างเงี้ย มีนัดชัวร์เลยว่ะ
เฮ้ยมึงอย่าพูดอย่างนั้นดิวะมันเสียใจนะเว้ย
เศร้าเศร้าเศร้า
มันจะไปไหนก็เรื่องของแม่งเหอะ
โอ้โคตรเก่งเลยเดี๋ยวดูนะน้ำตาไหลน้ำตาไหล
เอาของมึงให้รอดก่อนเถอะครับ
โถคนนี้กูจีบติดชัวร์ครับผม
เดี๋ยวผมจะคอยดูครับ เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย
ไม่มาเช้าจัง
ก็จะจบม.6 แล้วเปลี่ยนตัวเองบ้างดิ
ไหนอะขนม
ก็ห่วงกินจังเลย
ดูเลยเบื่อเช้า
ฮะ กินให้อ้วนไปเลยนะ
อืม
อ้าว ในนี้ว่างเหรอ
ก็ว่างอยู่อะ
อาทิตย์หน้าไอ้นัทมันจะขอยืมกีตาร์
เอาไปจีบสาวอีกแล้วอะดิ
อิจฉามันหรือไง
เฮ้ยคุณแม็กครับ
ไร
แฟนมาคุมเหรอครับผม
แฟนอะไรของมึงวะทำไมต้องแซวด้วยอ่ะ
เฮ้ยแซวไม่ได้ทำฉุนเฉียวว่างั้น
แล้วนี่ตามึงเป็นอะไรเนี่ย
ตาปรือไปหน่อย
มึงจะทำอะไร
มาหาหนังสือน้องแอน อยากได้อเดเว้ย
อ๋อเดี๋ยว
ทำแต้มหน่อยเว้ย
เจอแล้วดิ
เจอแล้วดิ
ไปเจอแล้วก็ไปหาน้องแอนไป
อันนี้ก็ไล่จังเลยอยากอยู่กับชามสองคนนะเด้
กวนตีนกวนตีนกีตาร์ก็ยืมให้ไปเลย โอ้ยกวนตีน
มันรีบไปไหนของมันวะ
ไอ้นัท
เออ
มันรีบไปหาน้องแอน
น้องแอน น้องแอนไหนวะ
น้องแอนน่ะเด็กม.5 คนนั้นไงคนที่แบบขาใหญ่ๆอ่ะหน้าเหมือนจระเข้นิดหน่อยอ่ะ
แล้วคนนี้คนที่เท่าไหร่แล้วอะ เดี๋ยวก็แห้วอีกอะ
พูดจาอย่างนี้เราไม่มีใครคบนะ
รู้ได้ไง
อ๋อลืมไป เมื่อตอนวันมีหนุ่มมาขอเบอร์ไม่เหรอ
เสือกทำเป็นรู้ดี
แล้วไงอ่ะให้เขาไปปะเนี่ย
ไม่
ทำไมอ่ะ มีคนที่ชอบอยู่แล้วเหรอ
ทำไมถ้ามีแล้วจะทำไม
ถามดู ก็ถ้ามีอ่ะก็รีบไปบอกเขาระวังแห้วเหมือนไอ้นัทไอ้นัทมันแห้วไปหลายดอกแล้ว
ปากดีคนปากดีอย่างแกมีสิทธิ์อะไรมาสอนวะ
เขาเรียกว่าหวังดีเว้ย
กองไว้ตรงนั้นแหละ ไปแล้ว
เออ
เออแล้วพรุ่งนี้กลับได้เลยนะไม่ต้องรอไม่ว่างอ่ะ แล้ว เนี่ยซีดีที่เคยบอกตอนนั้นอะเอาไปฟัง ไปแล้ว
ไม่คืนนะ
เออ
แต่เธอ
มอง
แต่
ลึกลงไปที่สุดลงข้างใจฉันนั้นมีแค่เธอ มองแต่เธอ
เย่ เย่
วอนให้ฉันยืนเคียงข้างหากในนาทีนี้มีแค่เธอ
เย่ เย่
ในคืนนี้
มีเพียงเธอ
จับมือไว้ใจเต้นสั่น มีแต่ฉันและมีเพียงรักรักเธอ รักกันสุดหัวใจให้ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน perfect สะ น้องแอนจะต้องรู้ ถึงความในใจของกู
โอ้โหมึงเอ้ยแต่มึงร้องเพลงมีแต่เธอนะเว้ย มึงต้องร้องเพลงมีแต่แอนดิวะ
ก็นี่มันเนื้อเพลงเขาเว้ยแต่ feeling กูอ่ะมันมากกว่านั้นเว้ย
โอ้โห
กูเลยยอมแม่งเลย feeling
มันก็รู้เว้ยว่าใครหมู่ใครจ่า
เออเดี๋ยวกูจะคอยดู มึงจะเป็นไร
อีกเพลงอีกสักเพลง
อีกสักเพลงหนึ่ง
โอ้ กินใจมาก
คอร์ดเดียวยังไม่ได้
เอาเหรอ
เขาเรียกว่า sound check
โอ้โห
โอ้โหเฮียสมุดเปียก
สมุดมึงไม่ต้องเช็คก็ได้มั้ง
พรุ่งนี้สอบเสร็จไปไหนปะ
ทำไมอ่ะจะชวนไปไหนเหรอ
เปล่าก็เห็นไอ้พวกนั้นมันบอกว่าจะไปกินเลี้ยงหลังสอบเสร็จอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
พรุ่งนี้มีนัดว่ะสงสัยคงไม่ได้ไป เอาแล้วนี่จบคอร์สแล้วใช่ปะ
พรุ่งนี้มีนัดอะไรหรอ
ก็ไอ้นัดไง มันจะขอน้องแอนอ่ะ เป็นแฟน เออกะได้เป็นแบบของขวัญก่อนจบม.6
แล้วถ้าแห้วอ่ะ
ไปว่ามันคนนี้มีแนวโน้มอยู่นะ
แล้วแกอ่ะ
ฉันทำไม
ไม่อยากบอกชอบใครก่อนจบม.6 หรอ
ไม่มีอ่ะ
เอ้าแล้วสาวคนนั้นน่ะที่แกจะเล่นกีตาร์จีบเขาอ่ะ
มีที่ไหนแล้ว
ใช่หรอ
เออ
ไม่ใช่ว่าแห้วไปแล้วนะ
ระดับฉันน่ะไม่มีแห้วหรอกปล่อยให้นัดมันแซงไปก่อนเท่านั้นแหละ
มันจีบไม่ติดหรอกเชื่อสิ
ไปว่ามัน
เออคอยดูดิ
น้องแอน น้องแอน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 
ดูแม่ง จะตายแล้ว
เมื่อวานแม่ยังบอกกูอยู่เลยว่าคนนี้จีบติดแน่นอน ดูสภาพมัน
กุ้มใจเลย
เรียบร้อย
กูอ่ะมันแค่สโลว์ไปนิดเดียวเหรอเว้ย
กุ้มใจ
แล้ว the dog มันก็ฆ่าไปอีทหมด
หมา
หมดเลย
ฆ่าไปแดกหมาฆ่าไปแดก
สมควร
เอ้า มึงยังไม่ชินกับเรื่องอกหักของมันอีกเหรอวะ
เฮ้ย เรื่องของความรู้สึกอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่ ชินกันง่ายๆนะเว้ย
เฮ้ยฟังเอาไว้
เคยได้ยินปะวะ
หรอ
เออ
มันยากแล้วเว้ย ที่เราจะเห็นคนที่เรารักอ่ะ ไปรักคนอื่น
ไอ้เหี้ย
โคตรหล่อเลยว่ะ
คำคมปะเนี่ย กินใจอ่ะคำคมมึงนี่โอ้โห สุดเลย
แต่มันอ่ะแล้วมึงอ่ะยังไง
กูอะไร
มึงอะไง
เรื่องชามไง
เรื่องชามไง
เออ
พวกกูเนี่ย กูกับมึงเนี่ยรู้
รู้ว่าอะไร
มึงกับกู
กูกับมันเนี่ยรู้
เออรู้ว่าอะไร
ว่าอะไร
รู้นะว่ามึงอ่ะรู้สึกยังไงกับชาม
เออมึงอะรู้สึกไงกับชาม
รู้สึกอะไรมึงไม่รู้สึกอะไรมึงบ้าปะเนี่ย
ร้อนตัวที่
ร้อนตัว
ร้อนตัวเหี้ยแดกน้ำก่อน
ขอด้วย
โอ้โห หมดเลยเหรอวะ
กูจะบอกอะไรให้นะเว้ย
บอกให้เลยมันจะไม่ต้องบอกงี้
ที่เพราะมันเป็นอย่างเงี้ย
อย่างงี้
แต่แม่งรอเวลาเหี้ยอะไรไม่รู้เลิกพระเสาร์อะไรของแม่งเนี่ย
เรื่องดวงมันสำคัญต้องมีบ้างแล้ววะ
วะ
คือถ้าแม่งบอกชอบเขาไปตั้งแต่ทีแรกนะป่านนี้แม่ง happy ละแล้วดูมันตอนนี้ดิ
ก็เท่ดี
แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูไม่ใช่เหรอวะพวกเลิกพวกเนี้ย
เดี๋ยวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มึงยังไม่เข้าใจเหรอวะ ก็มึงอ่ะ
ทำไม
กูรู้ว่ามึงชอบชามเขาไง
เฮ้ย
เออ
แต่ชามเขาแบบมีคนที่ชอบอยู่นะเว้ย
เออ
มึงรู้ได้ไงคือถ้ามึงไม่ทำอะไรตอนนี้นะเว้ย
เออ
เขาอาจจะไปชอบคนอื่นก็ได้นะเว้ย
เออถ้าชอบคนอื่นก็ได้นะเว้ย
จริงเหรอวะ
ไม่รู้อะ
แต่กูรู้สึก
แปลก
ว่า
ว่า
ชามเขาอาจจะชอบมึงก็ได้นะเว้ย
ว่านะเว้ย มึงโทรไปบอกแม่งเลย
โทรมาตอนนี้แหละเมาๆอย่างเงี้ยลื่น
ไม่เอาอ่ะเฮีย
ไม่วะ
มันดึกแล้วด้วยนะเว้ย
กุ้มใจเลย
โทรไปเลย
ถ้าเขาหลับไปแล้วทำไงอ่ะ
โทรไปก่อน
ไม่เอาอ่ะ
ลองสักครั้งหนึ่ง
โทรไปเลย
ถือว่ากูขอ
ฮัลโหล ชามเหรอ นี่แม็กนะ
ชามเหี้ยอะไรกูเองไอ้สัส
อ้าวนี่กูโทรผิดเหรอเนี่ย
โหว่าแล้ว มึงต้องไม่กล้า
เออ ถ้ากูกล้าบอกอ่ะกูบอกไปนานแล้ว อืม
อ้าว มาทำอะไรมืดๆ
พรุ่งนี้แกเข้ากรุงเทพไม่ใช่เหรอ
อืม บอกไปเคยจำปะล่ะ
อืม
มีอะไรปะเนี่ย
ไอ้เพลงอ่ะที่แกฉันอัดอ่ะยังไม่ได้อัดให้เลยว่ะ
เฮ้ยเลิกหวังไม่นานแล้ว
เออแล้วจะกลับมาเมื่อไหร่อ่ะ
ยังไม่รู้เลยอ่ะที่มหาลัยกิจกรรมเยอะอ่ะ
อ้าวเหรอ
อืม แล้วแกอะ จะเข้าไปวันไหนอะ
อืมอีกอาทิตย์หนึ่งมั้ง ไม่รู้ดิ
อืมคงไม่ค่อยได้เจอกันแล้วอ่ะ ก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วกัน
แกก็เหมือนกันอ่ะ
อืม มีอะไรอีกปะ
อืม ไม่มีอะไรละ
งั้นเข้าบ้านแล้วนะ
อืม มึงก็เดินทางดีๆแล้วกัน
อืม ไว้เจอกันนะ ป้ายงคะเอาแป้งฝุ่นกระป๋องหนึ่ง
เอาแป้งอะไรอะลูก
แป้งแคร์ค่ะ
แม็กแม็กหยิบแป้งแคร์แม่งกระป๋องลูก
ครับ แป้งแคร์หมดเหรอแม่
เอาแม็ก กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อเช้าอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวจัดของก่อนนะ
อืม
แป้งหมดแล้วลูก
อ๋องั้นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูมาซื้อวันหลังดีกว่า
ชามชามเดี๋ยวให้แม็กไปส่งแม็กหนูไปส่งชามก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวค่อยมาจัดของใหม่
เอองั้นรอแป๊บนึงนะ
แล้ว แกเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะ แล้วแก
อืม ก็ดีอ่ะ แล้ว
แล้วอะไร
ก็จะถามว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่
อ๋อ ช่วงนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะว่างงาน
โห ยาจกอ่ะ
ยาจกอะไรวะยังมีรายได้ที่ร้านเจ๊ยงอยู่เว้ย
อ๋อเจ๊ยงอะนะ
ไม่ต้องย้ำแม่ เออ
แกนี่ไม่เปลี่ยนเลยนะ
จะเปลี่ยนไปได้ยังไงวะก็เหมือนเดิมอะ อ้าวแล้วช่วงนี้แกทำอะไรอยู่อะ
ก็มีงานอ่ะนิดหน่อย
สาวออฟฟิศอะนะ น่าเบื่อจะตายเข้าออกก็ต้องตรงเวลา
ทำไมวะ สาวออฟฟิศแล้วทำไมดีกว่านักดนตรีไส้แห้ง
ไม่แห้งเว้ย
แห้งเว้ย
ไม่แห้ง
แล้วนี่ถืออะไรมาด้วย
ซีดีเพลงไง ไม่เคยเห็นเหรอ
แล้วซีดีเพลงอะไรล่ะ
ก็ที่แกฉันแกะไง
อ๋อ
นั่นแหละ
ที่เรามาชาติกว่าแล้วก็ยังไม่ได้ฟังอะนะ
เออ พูดอย่างนี้ไม่ต้องเอาแล้ว
ตามใจ
อ่ะ ให้ก็ได้ รอ
จะเอายังไงวะ
ก็เมื่อกี้เห็นไม่อยากฟังอ่ะ
ก็อยากฟังแล้วอ่ะเอามาดิ
โอ๊ย เฮ้ย รู้ป่ะไอ้นัทจะแต่งงานนะเว้ย
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
เออ
ไอ้นัทเนี่ยนะ
นั่นแหละตั้งแต่แม่งเข้ามหาลัยอ่ะอย่างฮอตครับฮอตมาก
โม้ป่ะเนี่ย
จะโม้ทำไม รูปเต็มเฟซไปหมดเลยเนี่ย
ฉันมีเฟซมันที่ไหนอ่ะ ของแก ฉันก็ไม่มีนะ
เฮ้ย จะมีได้ยังไงยังเล่นไฮไฟอยู่เลย
กวนตีนและตะกี้ยังบอกอยู่เลยว่าเห็นในเฟซ
เอาเหรอเมื่อกี้พูดเหรอ
เออ
อ๋อเออเล่นมั้งเล่นสงสัยเล่น
ไม่เจอกันนานเนอะคิดถึงอ่ะ
เออ ตั้งแต่ไม่เจอแกนะเว้ย ก็ไม่รู้จะไปแกล้งใครเลยอะ
เออแกมันก็ดีแต่แกล้งไง ไม่รู้เคยชอบไปได้ไง
พูดอะไรนะ
หูหนวกเหรอ แต่มันก็นานแล้ว ที่ฉันคิดว่า เราเป็นเพื่อนกันดีสุดแล้ว
แล้วแกถามฉันเหรอว่าฉันอยากเป็นเพื่อนแกหรือเปล่าเนี่ย
งั้นเลิกคบไปเลย ไปเลย
ไปไหนอ่ะก็เดี๋ยวก็กลับบ้านไม่เหรอ
ไปไกลๆเลย
เอาเหรอ เออ เราจะกลับกรุงเทพวันไหนอ่ะ
คงพรุ่งนี้อ่ะ
อืม
แล้วแกไม่คิดจะหาทางติดต่อมาบ้างเลยเหรอ
ก็แกเปลี่ยนเบอร์อะจะติดต่อกันได้ไง
งั้นเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวกดเบอร์ให้
ไม่ได้เอามาลืม
แป๊บหนึ่ง อืม
แล้วนี่กีตาร์ของแกอะ เอาไปด้วยปะ
ไม่เอาอ่ะเอาแค่ซีดีก็พอ เอามาก็ไม่ได้เล่นอ่ะ
อืมโอเค งั้นกลับละ งั้นก็กลับดีๆแล้วกัน
อืมขอบคุณนะที่มาส่ง
อืม โอเค
บ๊ายบาย
บาย
มีแค่เพียงคำไม่กี่คำ ที่ทำให้ฉันนั้นลำบากใจ และก็อึดอัด ทุกๆทีเมื่อเจอเธอครั้งใด เพราะฉันนั้นรู้คำหนึ่งคำ นั้นอาจจะทำให้เพื่อนที่เคยชิดใกล้ ต้องห่างและก็อาจจะหายไป ถ้าเธอยังจะได้ยินอะไรในใจฉันไหม ได้ยินฉันไหมว่าอึดอัดใจแค่ไหน ที่ต้องเก็บกดคำคำนี้ให้อยู่แค่หัวใจ แต่ไม่กล้าเลยสักที ว่าฉันรักเธอ เหลือเกิน